รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญาค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อพบกับกระปุกปัญญาแล้วนะคะ เราก็ยังคงมีเนื้อหาสาระความรู้เรื่องราวต่างๆ ในพื้นที่ เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญถ้ารับชมรายการของเราแล้ว จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ กระปุกปัญญาพาความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมมาฝากคุณผู้ชมค่ะและพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บริเวณของมหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวของภูมิปัญญาท้องถิ่นของช่างสิบหมู่ รวมไปถึงการกลับฟื้นคืนมา และการมีชีวิตของผ้าค่ะ ความรู้ต่างๆเหล่านี้อยู่ในกระปุกปัญญาวันนี้แล้ว แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามและรับชมได้เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในตอนนี้ค่ะดิฉันก็พาคุณผู้ชมนั้นมาอยู่กันที่บริเวณของหอศิลป์มหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อที่จะไปพูดคุยกับทางด้านของท่านผู้อำนวยการสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวร กับทางด้านท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวศินทร์ปัญญาวุฒิตระกูล และตอนนี้ท่านก็อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องราวของสถานศึกษา
อารยธรรม
อารยธรรมโขงสารวิน
ครับ
ที่มาที่ไปของสถานที่แห่งนี้คืออะไรคะ
ครับ สถานธรรมศึกษาโขงสาวินเนี่ยเป้าหมายคือที่การได้จัดตั้งเมื่อประมาณหกปีที่แล้ว โดยการรวบรวม หน่วยงานภายในของมหาวิทยาลัย สาม หน่วยงานเข้าด้วยกัน ก็คือ
ค่ะ
หนึ่ง เป็นศูนย์ศิลป์ เป็นหอศิลปะวัฒนธรรม สอง พิพิธภัณฑ์ผ้าสาม
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ชีวิต รวม สาม หน่วยงานเข้าด้วยกันภายใต้คอนเซปต์ว่าทำอย่างไรดีที่เชื่อมโยง สาม องค์ องค์กรเหล่านี้เข้าด้วยกันนะฮะ สิ่งที่ท่านมองเห็นว่า พิพิธภัณฑ์ผ้าก็ดี ศูนย์ศิลปะก็ดี พิพิธภัณฑ์ชีวิตก็ดีเนี่ย น่าจะเป็นองค์กรที่พัฒนาจากการแค่นำเสนอรูปลักษณ์ของศิลปะผ้าทอต่างๆ ไปสู่การนำเสนอว่าอะไรคือที่มาที่ไป
ค่ะ
นะ หรือพื้นฐานของการก่อเกิดรูปลักษณ์ของ Exhibition เรื่องผ้าทอ ความสวยงามของผ้าทอ หรือลวดลายเส้นสายลายศิลป์ต่างๆ หรือพิพิธภัณฑ์ชีวิต
ค่ะ
ฝ้ายไหมต่างๆอะไรคือเบื้องหลังของที่มาท่านจึงยกฐานะของหน่วยงานเล็กๆสามหน่วยงานของในมหาวิทยาลัยขึ้นเป็นหน่วยงานสำคัญที่เรียกว่าสถานธรรมศึกษาโขงสารวิน
นั่นก็เลยกลายมาเป็นที่มาสำหรับสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ค่ะและแน่นอนค่ะในเมื่อเรามาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วมันจะมีเส้นทางการเรียนรู้สู่มิติทางด้านของศิลปวัฒนธรรมทั้งสามหน่วยงานที่มาผสมผสานกันเราจะไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะคุณผู้ชมกับกระปุกปัญญาค่ะจะไปเจาะลึกในแต่ละภาคส่วนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราจะเริ่มกันที่บริเวณของหอศิลป์แห่งนี้นะคะไปเรียนรู้เรื่องราวของช่างสิบหมู่กันว่ามีอะไรที่ผูกพันกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยแล้วก็รวมไปถึงการดำรงชีพของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เราก็ทำความรู้จักกับสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วนะคะในตอนนี้ค่ะเราก็จะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่ทางด้านของสถานอารยธรรมศึกษาแห่งนี้ได้ศึกษาค้นคว้ากันและเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะเป็นการนำในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นกลับคืนมานั่นก็คือในเรื่องของช่างสิบหมู่นั่นเองค่ะและตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่กับทางด้านของท่านอาจารย์สุรชาติเกตประสิทธิ์ค่ะท่านผู้ทรงคุณวุฒิประจำสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอยากจะสอบถามก่อนเลยเมื่อสักครู่นี้เราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงานช่างสิบหมู่ ช่างสิบหมู่นี่คืออะไรอะคะอาจารย์
ครับ งานช่างสิบหมู่ก็คืองานศิลปะ หัตถกรรม หรืองานศิลปกรรมของไทย ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัย อดีตก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ค่ะ
คำว่าช่างสิบหมู่น่าจะมีที่มามาจากคำว่า ศิลปะ คำว่าศิลปะนั้น
อืม
มันก็เขียนด้วยสอศาลาสระอิลอลิง แล้วก็ปอปลาสระอะศิลปะนั้นเป็นภาษาสันสกฤต
ค่ะ
ซึ่งภาษาไทยก็เอามาจากคำว่า
อืม
ภาษาสันสกฤตเป็นศิลปะ แต่ภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาที่มากับพระพุทธศาสนา เรียกศิลปะว่าสิบปะก็คือสอเสือสระอิปอปลาสองตัวนะครับแปลว่าสิบปะ
ค่ะ
เข้าใจว่าคำว่าสิบหมู่เนี่ยมาจากคำว่าสิบปะก็คือการรวบรวมผลงานศิลปะหัตถกรรม ซึ่งเรียกว่าสิบปะเนี่ยมันก็ พัฒนาการมาเรื่อยก็เป็นปรากฏว่าเป็นช่างสิบหมู่นะครับเป็นงานศิลปะในอดีตของไทยโบราณ
อืม
ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้กรมศิลปากรของกระทรวงวัฒนธรรมก็จัดเป็นเกณฑ์ขึ้นมาว่าเป็นช่างสิบหมู่นะครับ ประกอบไปด้วย
ค่ะ
ดังนี้นะครับหนึ่งช่างเขียนก็คืองานจิตรกรรมทั่วๆไปลายไทยนะครับ
ค่ะ
สองงานช่างแกะก็คือช่างแกะตราแกะลวดลายแกะภาพทั้งลอยตัวทั้งนูนสูงในการแกะสลักด้วยไม้นะครับบางที
จำเป็นจะต้องเป็นไม้อย่างเดียวหรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นไม้เป็นหินด้วยก็ได้นะครับ
อ๋อค่ะ
อันที่สามก็คือ ช่างสลักหมายถึงว่าการสลักอาจจะเป็น แกะสลักหินแกะสลัก ไม้แล้วก็กระดาษนะครับเป็นการเจาะสลักให้เกิดเป็นลวดลายหรือหยวกกล้วยอย่างนี้ก็เป็นช่างสลักนะครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าสองอย่างอย่างแรกเอยอย่างที่สองกับอย่างที่สามนี่งานคล้ายๆกันงานแกะกับงานสลัก
ครับคล้ายๆกันอาจจะมี งานแกะก็คือแกะให้เกิดเป็นรูปทรงแต่งานสลักก็คือการเจาะลงไปเช่นการแกะสลักหยวกกล้วยตามงานศพหรืองานประเพณีที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะความแตกต่างนี้ในเรื่องของอุปกรณ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
อันต่อมาก็คืออันที่สี่ก็เป็นช่างปั้นก็คือการปั้นด้วยดินเหนียวปั้นด้วยปูนปูนสดหรือว่าปูนสมัยโบราณก็ปูนผสมน้ำอ้อยนะครับเหมือนกับที่จังหวัดเพชรบุรีอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันต่อมาก็เป็นช่างปูนช่างปูนก็คืออาจจะเกี่ยวกับการก่อสร้างเกี่ยวกับศาสนสถานการฉาบปูนการ
อืม ค่ะ
สร้าง ถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาเป็นต้นนะครับเป็นช่างปูน
อืม ค่ะ
ช่างต่อมาช่างที่หกก็คือช่างรักช่างรักนี่หมายถึงว่าเป็นงานศิลปะหัตถกรรมประเภทประดับตกแต่งอุปกรณ์ก็จะมี ยางไม้ชนิดหนึ่งก็เรียกว่ายางรักสีดำ
ค่ะ
แล้วก็เอามาเป็นตัวเคลือบพื้นลงบนภาชนะอาจจะเป็น กล่องไม้สักหรืออาจจะเป็นตู้พระธรรมต่างๆนะครับแล้วก็มันจะมีกลวิธีที่ค่อนข้างจะละเอียดนะครับว่า
อืม ช่างรักแต่ไม่ใช่นักรักนะคะอาจารย์ <chuckles>
ครับช่างรักครับก็เอา ก็เอาทองทองทองคำเปลวติดลงไปในยางรักนะครับก็จะมีหอระดานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคล้ายๆจะเป็นงานจิตรกรรม
ค่ะ อืม อย่างที่เราเรา จะได้ยินคำว่าลงรักปิดทองแบบนี้
ครับลงรักปิดทองเช่นที่มีชื่อเสียงในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่พระนครกรุงเทพก็ของเราก็คือตู้พระธรรมวัดเซิงหวายของอยุธยานะครับใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับอันต่อมาช่างที่เจ็ดก็คือช่างทำหุ่นก็หมายถึงว่า
ค่ะ
ทำพวกหุ่นกระบอกหัวโขนสำหรับแสดงโขนต่างๆว่าหรือเป็นหุ่นตุ๊กตาอย่างนี้เป็นต้น
อืม ที่เราจะได้ยินในส่วนของละครเล็ก
ครับนั่นแหละครับนะโจหลุยอะไรนะครับเป็นช่างทำทำหุ่นนะครับอันต่อมาช่างแปดช่างที่แปดก็คือช่างช่างบุหมายถึงว่านำโลหะประเภทเงิน
แบบนี้ค่ะ
อ ทองเหลืองหรือทองคำมาตีเป็นแผ่นและนำไปบุกับภาชนะหรือว่าศิลปะวัตถุต่างๆนะครับก็คือเช่นอาจจะไปบุในฐานเจดีย์หรือว่าฐานพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นต้นนะครับช่างบุช่างบุนะครับ
ค่ะ
อันที่เก้าก็คือช่างกลึงช่างกลึงก็คือเอาพวกไม้หรืองางาช้างหรือเขาสัตว์มากลึงให้เป็นรูปตลับหรือเป็นภาชนะต่างๆอย่างไม้ก็มาเป็นพวก
ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไร ระเบียงบ้านที่จะเป็นไม้ซี่ๆเป็นลูกกรงนะครับนั่นก็เป็นช่างช่างกลึงหรือหัวเสาอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันสุดท้ายก็เป็นช่างหล่อช่างหล่อนี่ก็จะเกี่ยวข้องกับช่างปั้นช่างประติมากรรมก็คือการหล่อด้วยปูนปลาสเตอร์หล่อด้วยปูนซีเมนต์หรือแม้กระทั่งหล่อเป็นพระพุทธรูปสำริดอย่างเช่นพระพุทธชินราชหรือพระพุทธรูปองค์สำคัญสำคัญหรือว่าการหล่อพระพุทธรูปในปัจจุบันอันนี้ก็เป็นช่างสิบหมู่ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมศิลปากร
อ๋ออันนั้นก็คือการกลึง ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะในเรื่องราวของงานช่างสิบหมู่ยังมีอะไรที่น่าสนใจมากมายเลย หากคุณผู้ชมนั้นสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ณสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกได้ค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์สุรชาติเกตประสิทธิ์ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของช่างสิบหมู่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นอกเหนือจากงานทางด้านของช่างสิบหมู่ที่น่าสนใจแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของภูมิปัญญาท้องถิ่นอื่นๆ ยังมีให้คุณผู้ชมติดตามอีก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์ผ้า รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์มีชีวิต จะมีชีวิตได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ และในตอนนี้ค่ะ เราก็พาคุณผู้ชมนั้นมาอยู่กันที่บริเวณของพิพิธภัณฑ์ผ้าค่ะ เราจะไปพูดคุยกันถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้กับพี่เม่นนะคะ นักวิชาการช่างศิลป์ที่พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ สวัสดีค่ะพี่เม่น
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องให้พี่เม่นเนี่ยได้แนะนำพิพิธภัณฑ์ผ้าให้คุณผู้ชมได้รู้จักก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นพิพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้าง
ครับผม อ๋อ ตามชื่อเลยนะครับพิพิธภัณฑ์ผ้าก็รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับผ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีให้ชมอยู่ สี่ ห้องด้วยกัน
อืม
เยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ผ้าก็หลากหลายมากนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มจากห้องแรกเลยแล้วกันที่เราอยู่นี้นะครับ ชื่อว่าห้องพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยครั่งนะครับ
ค่ะ อืม
อ๋อ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเราลงพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะ
เนื่องจากมหาวิทยาลัยเนี่ยสนใจเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมทางเรื่องการแต่งกายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เราลงพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อ เครื่องแต่งกายในพิษณุโลกนะครับด้วย
อืม
เอ่อ เบื้องต้นเนี่ยเราหวังว่าเราจะเจอผ้าของโซนอยุธยา
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็นเมืองหน้าด่านใช่ไหมนะครับ
อา
ตามประวัติศาสตร์ของเรานะครับ เมืองพิษณุโลก แต่ว่าพอลงพื้นที่เราเราไม่เจออะไรเลย
ไม่เจออะไรเลยที่เป็นหลักฐานทางอารยธรรม
นะครับ ใช่ เกี่ยวกับผ้าของเราไม่มีเลยครับ
ค่ะเกี่ยวกับผ้าอืม
เราเจอเพียงแค่กลุ่มอพยพ
อ๋อ
สาม กลุ่มเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือไทยครั่ง ไทยดำ แล้วก็ไทยอีสาน หรือว่าไทยลาวก็ได้นะครับ เรียกได้
ค่ะ
ก็ สาม กลุ่มใหญ่ๆที่เราเจอนะครับ ก็เลยเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้ขึ้นนะครับ
อืม
ไทยครั่งนั่นเองนะครับ ห้องไทยครั่งเนี่ยก็รวบรวมเรื่องราวของวัฒนธรรมการใช้ผ้าของคนไทยครั่งตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
เกิดมาใช้ผ้าอย่างไรนะครับ โตมาเป็นสาวเป็นหนุ่มเนี่ยใช้ผ้าอย่างไร
อืม
จนกระทั่งเสียชีวิตไปเนี่ยในกระบวนการประเพณีพิธีกรรมต่างๆในเรื่องของการตายเนี่ยมีผ้าเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงบ้างก็จัดรวมๆ
อืม ค่ะ
เป็นห้องห้องหนึ่งของไทยครั่งนะครับ
ค่ะ ถ้าหากพูดถึงไทยครั่งนี่เขาจะเป็นชนกลุ่มไหนอะคะพี่เมน
เขามาจากประเทศลาวนะ
ค่ะ
จริงๆเบื้องต้นถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยมาจากประเทศลาวแล้วก็โดนกวาดต้อนเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์บอกว่าเข้ามาตั้งแต่กรุงธนบุรีแล้ว
โอ
ยาวนานมากตั้งแต่
้ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับแต่ว่าหลักฐานที่เราเจอเยอะที่สุดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเข้ามาในช่วงรัชกาลที่สาม
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นกลุ่มไทยครั่งที่เข้ามาในประเทศไทยเยอะมากนะครับแล้วก็กระจายตัวอยู่ในหลายจังหวัดรวมทั้งพิษณุโลกของเราด้วย
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะเจอในพิษณุโลกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ ห้องถัดไปเป็นไทยครั่งเอ้ยไทยดำนะครับไทยครั่งไปแล้วห้องถัดไปคือไทยดำไทยดำเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาจากเวียดนามนะครับต่างจากไทยครั่งไทยครั่งมาจากลาวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไทยดำมาจากเวียดนามมีการย้ายถิ่นเข้ามาคล้ายกับไทยครั่งเลยนะครับก็คือโดนกวาดต้อนเข้ามาในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็คือรัชกาลที่สาม
ค่ะ
ครับไทยดำเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะของกลุ่มเขาตามชื่อเขาก็คือไทยดำเนี่ยเขาใช้เครื่องแต่งกายแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่ทำจากผ้าสีดำ
อืม อ๋อไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยตัวดำๆไม่ใช่นะ
ทั้งสิ้นเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า ดูกันในเรื่องของลักษณะการแต่งกาย
ไม่ใช่เลย ครับผมเครื่องแต่งกายโดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยเราเจอไทยดำที่นุ่งนุ่งห่มเครื่องแต่งกายแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เป็นสีดำแต่จริงๆแล้วเขามาจากเวียดนามนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ในถิ่นเวียดนามเนี่ยไทยดำของเวียดนามยังมีสีอื่นประดับด้วยแต่ก็ยังคงเรียกว่าไทยดำเนื่องจากว่าสีหลักที่เขาใช้ก็คือสีดำ
ค่ะ อืม ค่ะ ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของเราเนี่ยจะเจอคนไทยดำในจังหวัดไหนมั่ง
โอ้หลายจังหวัดเลยสุพรรณก็มี
ค่ะ
นะครับโซนโซนภาคกลางอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางจะเยอะค่ะ
ใช่พิจิตรก็มี แล้วก็พิษณุโลกของเราก็มี
ค่ะ
นะครับก็ก็เลยกลายเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยดำขึ้นนะครับ
ค่ะ
ลักษณะผ้าของไทยดำเนื่องเนื่องจากอย่างที่บอกเขาเขานุ่งห่มสีดำการประดับประดาเขาก็ต้องใช้สีสดๆในการประดับประดาขึ้นลวดลายก็มีลวดลายแบบเอาผ้าไหมเนี่ยมาตัดตกแต่งเย็บติดเข้าไปเป็นลวดลายสวยทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ชมได้ที่นี่พิพิธภัณฑ์ผ้าครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดู
อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ผ้าจิตรลดานะครับอันนี้ถือเป็นเรียกว่ายังไงอ่ะเป็น
ค่ะ เป็นห้องไฮไลท์ของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ผ้าเลยเนื่องจากว่าเรามีฉลองพระองค์ของสมเด็จพระราชินีจริงๆที่ท่านทรงจริงๆนะครับ
ค่ะ โอ้โฮขนลุก <chuckles>
พระราชทานให้กับมหาวิทยาลัยของเรา
ค่ะ
เยอะทีเดียวมีทั้งหมดหกองค์ด้วยกันนะครับปกติแล้วเนี่ยฉลองพระองค์เนี่ย
ค่ะ
ท่านไม่พระราชทานให้กับหน่วยงานอื่นๆอย่างง่ายๆง่ายๆอะครับ
ค่ะ
แต่ของเราได้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้ว
โอ้โฮ สิบ กว่าปีแล้วที่ฉลองพระองค์ทั้ง
ใช่ครับ
หก องค์นั้นอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากจะเห็นฉลองพระองค์ชัดๆใกล้ๆ
ใช่
ก็สามารถเดินทางมาศึกษาได้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้
ได้เลย จะเห็นถึงลักษณะการใช้ผ้าของท่านแต่ละช่วงสมัยท่านเปลี่ยนไปอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็รูปทรงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในฉลองพระองค์ที่ประยุกต์เอาความเป็นไทยเนี่ยมาใส่กับ
ค่ะ
แบบสากลนะครับ เป็นฉลองพระองค์ก็สวยงามทีเดียว
อ๋อ ค่ะ
อีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายที่จะได้ชมที่พิพิธภัณฑ์ผ้านะครับ
ค่ะ
ก็คือห้องลักษณะหมุนเวียนนะครับ ตอนนี้เราจัดเรื่องผ้าชาติพันธุ์ลุ่มน้ำโขงสารวินนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นหน่วยงานที่อยู่ในสถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวินนะครับก็ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับโขงสารวินนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายประเทศเลย หก ประเทศในลุ่มน้ำโขงสารวิน
โอ้
อ่าแล้วก็เราเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าที่เก็บรวบรวมผ้ามานานแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็มีผ้าหลายชาติพันธุ์เลย
อืม
ตอนนี้ก็เลยจัดให้ชมกัน มีหลายชาติพันธุ์เลย อย่างที่รู้ๆ ถ้าที่ใครรู้จักก็ไทยยวน ไทยใหญ่ ไทยลื้อ ไทยเขิน
อ๋อ
มีทั้งหมด
ค่ะ
หรือว่าอาจจะใครที่ยังไม่รู้จักเช่นไทยอาหมนะครับไทยผาเก
อ๋อไม่เคยได้ยิน
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากเห็นว่าลักษณะการแต่งกายของชาติพันธุ์ไทยที่เราไม่ค่อยรู้จักเนี่ยเป็นแบบไหนก็เชิญชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้
ที่ สถานที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะในแต่ละจุดของแต่ละโซนว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ซึ่งเดี๋ยวพี่เมย์เนี่ยจะพาเราชมพิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้นะคะและจากพิพิธภัณฑ์ผ้าเราก็จะไปดูเส้นทางการเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องกับพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ะ
ครับผม
เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในตอนนี้ค่ะ เราก็พาคุณผู้ชมนั้นมาอยู่กันที่บริเวณของพิพิธภัณฑ์ชีวิตนะคะ เราจะไปพูดคุยกับสาวน้อยท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของการทอผ้าตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ณ ปัจจุบันนี้นะคะ กว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ ที่เธอผูกพันเกี่ยวกับเรื่องราวของผ้า ตอนนี้เธอนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องเอ๊ะนั่นเอง ช่างทอผ้าของพิพิธภัณฑ์ชีวิต สวัสดีค่ะน้องเอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่ามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการทอผ้าตั้งแต่อายุ สิบสองสิบสาม เลย
ใช่
แรงบันดาลใจในการทอผ้าหรือว่าสนใจในเรื่องราวของผ้านี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็แรงบันดาลใจของการที่กว่าจะมาทอผ้าใช่ไหมคะ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีนี้ก็คืออ่าสมัยก่อนนี้ที่บ้านจะ
ค่ะ
นิยมสวมใส่ผ้าถุงไปวัดกัน แล้วทีนี้ก็เกิดเห็นรุ่นพี่ที่เขาทำเออสวยดีก็เลยชวนเพื่อนมาทำ ก็คือตั้งใจทำเพื่อให้แม่ใส่ไปวัดเพราะว่าถ้าเกิดเราจะซื้อผ้าถุงสักผืนหนึ่งสมัยนั้นก็คือแพงมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการที่อยากจะทอผ้าให้คุณแม่ใส่นั่นเองทีนี้
ใช่ค่ะ
ณ วันนี้ตอนนี้เราอยู่กันกับพิพิธภัณฑ์ชีวิต น้องเอ็มอยากจะให้เล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าความสำคัญของสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรอะคะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์ชีวิตนะคะ เป็นหนึ่งในหน่วยงานของสถานอารยธรรมศึกษาของสารวินนะคะ ก็คือจะเป็น อ่า เรื่องบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของผ้า ก็คือความเป็นไปเป็นมาของผ้าว่ากว่าจะมาเป็นผ้าผืนหนึ่งเนี่ย ต้อง ต้องผ่านกระบวนการหรือขั้นตอนอะไรมาบ้าง เริ่มตั้งแต่การปลูกฝ้าย
อืม ค่ะ
การเก็บฝ้าย การทำเส้น เอ่อ การทำเส้นฝ้ายให้เป็นเส้น
ค่ะ
ค่ะ กระบวนการย้อมสีธรรมชาติ
อืม
ย้อมสีเคมีค่ะ แล้วก็
ชีวิตที่ว่านั้นก็คือชีวิตของฝ้ายนั่นเอง
ของค่ะ ของผ้าหนึ่งผืนใช่ค่ะ
ของผ้าอา จนกว่าจะมาเป็นผ้าที่เราได้สามารถสวมใส่ได้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่การปลูกเขาในขั้นตอนแรกเลย
ค่ะ ก็มีการทางสังเกตว่าถ้าเกิดทางสังเกตทางเดินเข้ามาทางพิพิธภัณฑ์นะคะ
จะเห็น
ด้านข้างจะเห็นต้นฝ้ายปลูกเรียงรายกันอยู่ค่ะ
ค่ะ อืมใช่แล้ว แล้วก็สำหรับกิจกรรมต่างๆที่ทำในพิพิธภัณฑ์ชีวิตแห่งนี้นี่คืออะไรบ้างคะ
ก็จะมีตั้งแต่กระบวนการทำเส้นฝ้าย ก็คือการ อ่า อิ่วฝ้ายก็คือการเก็บดอกฝ้ายมาแล้ว แล้วในดอกฝ้ายก็จะมีเมล็ดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำการอิ่วโดยการมันจะมีเครื่องมืออยู่ ทำการแยกเมล็ดกับเส้นใยออกจากกัน
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็ อ่า ดีดฝ้าย ก็คือดีดเส้นใยที่ ที่เราเอาเมล็ดออกแล้วนะคะ ให้มันแตก แตกตัวมากขึ้น แล้วก็ อ่า ทำการ อ่า ล่อฝ้ายค่ะ โดยจะมีไม้พันให้มันเป็นแท่ง
ค่ะ
แท่งปุยฝ้ายนะคะ แล้วเราก็จะมาเข็น
อืม
เข็นก็คือใช้อุปกรณ์โดยที่เรียกว่าไนหรือหลา
ค่ะ
คือทำการหมุนเส้นด้าย อ่า จังหวะที่เราหมุนกับการปล่อยด้ายเนี่ย มันจะต้องสัมพันธ์กัน มันก็จะออกมาเป็นเส้น
อืม
จากนั้นเราก็ได้เส้นด้ายแล้วเราก็จะไปทำการเปียฝ้าย
ค่ะ
เปียให้มันเกิดเป็นใจ
อืม
ใจฝ้ายเสร็จแล้ว เราก็ก่อนที่เราจะมาทอเนี่ย เราต้องทำการย้อมก่อน
โอ้โฮ
คือเราก็เอาใจฝ้ายที่ได้เนี่ยไปย้อม
ค่ะ
ย้อมสีก็คือมันจะย้อมได้ทั้งสีเคมีแล้วก็สีธรรมชาติ สีธรรมชาติก็จะได้จากพวกเปลือกไม้ ใบไม้ แก่นไม้ อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้น้องเอ๊ะกำลังจะทำอะไรอยู่
ก็ตอนนี้กำลังทอผ้าต้นแบบของลายดอกปีบที่ใช้เทคนิคการจก
ค่ะ
ซึ่งผ้า ผ้า ผ้าดอกปีบของพิษณุโลกเนี่ยค่ะ เดิมทีจะเป็นการใช้เทคนิคมัดหมี่
อืม
ก็คือการมัดลวดลายแล้วก็ไปย้อมก่อนก่อนที่จะมาทอ แต่อันนี้คือจะเป็นต้นแบบของการใช้เทคนิคการจกในการทอ
ค่ะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นลองสาธิตเลยว่าวิธีการจกผ้าหรือว่าการทอผ้ามัดหมี่แบบนี้เนี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เอาเลยค่ะ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือองค์ความรู้และเรื่องราวดีๆของฝีมือทางด้านหัตถกรรมพื้นบ้านของคนไทยที่มีมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานช่างสิบหมู่ การอนุรักษ์วัฒนธรรมทางด้านการแต่งกายของคนไทยในส่วนของพิพิธภัณฑ์ผ้า รวมไปถึงการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยในเรื่องของการทอผ้า ในส่วนของพิพิธภัณฑ์มีชีวิต และทั้งหมดนี้คงจะสูญหายไปหากพวกเราพี่น้องประชาชนคนไทยปล่อยปละละเลย และไม่ร่วมกันสืบสานเรื่องราวศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านเหล่านี้ สถานอารยธรรมศึกษาโขงสารวิน มหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นคลัง เป็นต้นทุนทางศิลปะวัฒนธรรม ให้ผู้สนใจได้ศึกษา ชื่นชม และอาจเป็นแรงบันดาลใจ ให้ก่อเกิดงานศิลปะรูปแบบใหม่ต่อไป เพราะงานฝีมือคือจิตวิญญาณของคนไทยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของความรู้ที่กระปุกปัญญาได้สรรหามาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ ในครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องใดมาฝากคุณผู้ชมนั้น ต้องไม่พลาดการติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ทีมงานกระปุกปัญญาจาก เอ็น บี ที พิษณุโลก ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ